สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ครับบ่าวหน่องมีตัวเลขและก็ความฝันของพ่อเอกมาเว้าสู่ฟังครับผมพ่อเอกคนฝันแม่นคนหนึ่งคือกันครับผม ฟังไว้ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเพิ่น เลขสิมาตัวใดแต่ว่าเพิ่นมีเลขมากของเพิ่นเพิ่นก็สิมาบอกสู่ฟังมื้อนี้ครับ เพิ่นฝัน เพิ่นฝันตั้งแต่คืนวันศุกร์ เพิ่นฝันคืนวันศุกร์นะครับ ฝันคืนวันศุกร์แต่เพิ่งได้เจอกันเพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟังเพิ่นบอกว่าโอ้ยบ่าวหน่องเอ้ยจะแม่นพ่อฝันดีเพิ่นว่า พ่อฝัน ฝันว่าอัน หลวงปู่หมุนเพิ่นว่า เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่หมุนกับหลวงปู่สวง มานั่งอยู่กลางบ้านเพิ่น เพิ่นว่า หรือเลขสิมาทะเบียนบ้านพ่ออีกบ่ฮึ หรือจังได บ่าวหน่องว่าก็บ่ฮู้แล้วอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดว่าซั่น บัดนี้ เราบอกว่า ตอนพ่อสินอนน่ะ พ่อก็ ถอดสร้อยในคอ ในสร้อยคอในคอพ่อก็มี อัน หลวงปู่หมุน หลวงปู่สวง แล้วก็ ตะกรุด ตะกรุดหนุนดวงนั่นล่ะ เพิ่นก็ห้อยไว้ บัดนี้ก่อนเพิ่นสินอนเพิ่นก็เลยถอดออกเพิ่นก็เลย นั่งสมาธิคราวนึงแล้วเพิ่นก็อธิษฐานจิตเพิ่นว่า ปู่เอ้ย ท่านอยากให้ลูกมีโชค บ่ว่าด้านใดก็สร้าง ให้เห็น ให้ปู่สององค์นี้ มาเข้าฝันให้แหน่เพิ่นบอกจั่งซี้ เพิ่นก็เลยลองเบิ่ง พอบัดนี้มา แล้วฝันอีหลีครับ ฝันเห็นหลวงปู่หมุนกับหลวงปู่สวง มานั่งอยู่กลางบ้าน เพิ่นว่า ป๊าด อัน เอา แบบจังได๋ เฮ็ดให้เห็นอีหลีเพิ่นว่าจังนะ ปู่เฮ็ดให้เห็นอีหลี เพิ่นก็เลยบอกว่า สิลองซื้อเลขทะเบียนบ้านเบิ่ง สิลองตามเลขทะเบียนบ้านเบิ่ง แล้วนี่บัดนี้บ่าวหน่องเลยถามว่าแล้วพ่อซื้อเลขตัวใดไว้ ก่อนหน้านี้ยัง เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้เด้อเพิ่นซื้อไว้ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือ เจ็ดสามศูนย์ กับศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดสามศูนย์กับศูนย์เก้าเจ็ดอันนี้พ่อเพิ่นซื้อไว้ก่อนที่เพิ่นสิฝัน แล้วก็เลขที่บ้านเพิ่นก็คือ หกเก้าห้าทับสาม หกเก้าห้าทับสามเพิ่นว่าลองเบิ่งเด้อบ่าวหน่องเอ้ย ลองเบิ่งคันมักนำกันเพิ่นว่า บัดนี้เราก็เว้าบัดนี้ มาวันพระเราก็เลยไป ซื้อดอกไม้ธูปเทียน มาไหว้ปู่ เปลี่ยนดอกไม้หิ้งพระแล้วเพิ่นก็ยกขันหา บูชาปู่ทั้งสององค์ เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยบ่าวหน่องเอ้ยจะแม่นพ่อฝันดีเพิ่นว่าลูกชาย เพิ่นเอาอัน ตะกรุดหนุนดวงให้ลูกชายเพิ่น อันเพิ่นบอกว่า หูสึกหูสึกดีขึ้นเพิ่นว่า หูสึกดีขึ้นมีมีงานอยู่ตลอดเพิ่นว่า มีงานอยู่บ่ขาดมือเลยบ่าวหน่องเพิ่นว่า ก็เลยว่าเออก็ดีใจนำเพิ่นว่างานงานช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะหลายเพิ่นว่า งานหลายขึ้นงานบ่ขาดมือเลยบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น ลูกชายพอแล้วก็ยังมันว่ายังว่าอัน น่าจะเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่นี่ล่ะที่เฮ็ดให้ มีงานบ่ขาดมือ บ่าวหน่องก็เลยว่าก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะก็ได้มันก็บ่แน่นอนเนาะ บางเที่ย ช่วงนั้นอาจสิบ่ทันมีลูกค้าปานใดเพราะบัดนี้อาจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นหรือว่ามันจะใกล้ปีใหม่ มันก็เป็นไปได้เบิดบ่าวหน่องก็บ่ได้การันตีว่า จะจะดีเพราะว่าเว้าเว้าไปเดี๋ยวเขาก็สิว่าบ่าวหน่องโฆษณาเกินจริง หลายคนทักมาบอกว่า ได้ตะกรุดหนุนดวงไปแล้ว ค้าขายดีขึ้น ชีวิตดีขึ้นเงิน บางเทื่ออาจจะบ่ บ่เป็นตาได้ก็ได้เพิ่นว่าจังซี่นะ บ่คือแต่กี้แต่กี้ เลี้ยวหาหยังก็บ่เห็นเลี้ยวหาทางหม้องใด ทางออกก็บ่มีเพิ่นว่า ปู่มาเปิดดวงให้มาเปิดโชคให้มาเปิดทางให้ เพิ่นก็เว้าไป นะก็ดีใจนำครับผมเดี๋ยวบ่าวหน่องมีตัวเลขทางไหนเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวมาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะคือพ่อเอกนี่ล่ะเพิ่นฝันเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวงกับหลวงปู่หมุนมานั่งอยู่กลางบาท อ่ะลองมานะครับเด้อ เลขก่อนหน้านี้เพิ่นซื้อไว้ก็คือเจ็ดสามศูนย์กับศูนย์เก้าเจ็ด เพิ่นก็ยังตามอยู่เพิ่นก็ยังซื้ออยู่ แล้วก็เลขที่บ้านเพิ่นหกเก้าห้าทับสาม ก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งเด้อผู้ใดมีเลขผู้ใดอยากมาแบ่งปันเลขอยากโทรมาแบ่งปัน ก็โทรมาได้ครับเดี๋ยว บางเทื่อบ่าวหน่องก็อาจจะขออนุญาตอัดเสียง เพื่อจะเอามาเว้า ลงช่อง ให้ทุกคนได้ฟังไว้นำกันเพราะว่าหลายคนก็ถามมา ว่าอยากได้ฝันแต่ว่าอยากให้ผู้นั้นผู้นี้เว้าแหน่ได้บ่บางเทื่อเพิ่นเว้ามาเพิ่นก็บ่สะดวก นี่ล่ะสำคัญติดว่าเพิ่นบ่สะดวกเว้าให้บ่าวหน่องนี่ล่ะแต่ว่าคันเว้าธรรมดาแล้วให้บ่าวหน่องมาเว้าต่อนี่เพิ่นสะดวกอยู่แต่บางคนก็บ่สะดวกแบบว่า บ่อยากเอาเสียงเพิ่นลงช่องก็มีคือกันก็หลายครับผมแต่ว่าบ่าวหน่องก็ต้องให้เกียรติเพิ่นเนาะเพิ่นอุตส่าห์มาเว้าฝันสู่ฟังแล้วก็ยังสิไปเลื่อนความเพิ่นอีกอยู่อ่ะจะได้ก็ขอให้ทุกคน จงสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนตะกรุดหนุนดวงบ่าวหน่องก็ยังพอมีอยู่เพราะว่าหยัง ก็คนที่จองไว้เพิ่นยกเลิกก็มี ครับผมคนที่จองไว้เพิ่นยกเลิกก็มีบ่าวหน่องก็ได้เอาไว้ให้คนอื่นเพิ่นที่เพิ่นอยากได้อีหลี เพิ่นก็ บูชาบางคนก็รอครับ รอปีใหม่รอเงินพิเศษออก หรือว่ารอจังหวะอาบ่าวหน่องก็ยังเก็บไว้ให้ กันนอกจากจะว่ายกเลิกของบ่าวหน่องอีหลีบ่าวหน่องจังสิเอามาให้ผู้อื่นแต่ว่าขันยังจองไว้ บ่าวหน่องก็บางเทื่อบ่าวหน่องก็ถามไปก็มีคือกันว่าสรุป อัน ให้แน่ว่าสิเอาหรือบ่เอาบางคนก็ว่าเอาอยู่แต่ว่า ให้จองต่อไปอีกได้บ่ ก็ได้คือกันครับบ่าวหน่องก็เก็บไว้ให้คือเก่า บ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าบ่ได้บ่หยังบ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าเนาะบ่าวหน่องก็ว่าก็เก็บให้ได้ไว้เบิดนั่นล่ะ ว่าแต่อยากได้บ่าวหน่องก็ คนเฮามันก็คือว่าล่ะครับช่วงจังหวะชีวิตคนเฮามันก็มีขึ้นมีลงเงินมันก็ต้องใช้จ่ายอย่างอื่นนำครอบครัวเอาครอบครัวก่อนครับ เรื่องอื่นจังว่ากันขอแต่บอกให้ขอแต่ให้บอกบ่าวหน่อง ก็บอกว่าอยากงานอยู่อยากนั่นอยากนี่อยู่ให้บอกกันตรงๆครับบ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าสิ ใจหลายใจหยังว่าสิบ่ดีดอกก็คนบ่าวหน่องก็ฮู้ครับความลำบากบ่าวหน่องก็ผ่านมาแล้ว ช่วงมันบ่มีมันก็บ่มีอีหลีเด้อคนแต่ช่วงมันมีมันก็ พอได้นะครับเนาะอาก็ขอให้ทุกคน สุขสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือ มีโชคไปกับพ่อเอกเพิ่นนะครับเด้อเลขซื้อก่อนฝันก็คือเจ็ดสามศูนย์ กับศูนย์เก้าเจ็ด เพิ่นสิซื้อทะเบียน อันทะเบียนบ้านเพิ่นอีกคือเก่านี่ล่ะ หกเก้าห้าทับสาม หกเก้าห้าทับสามนี่คือทะเบียนบ้านพ่อเอกครับ ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาตัวเลขให้คือเก่านะครับเนาะไม่ต้องห่วงบ่าวหน่องลงให้เลขให้เบิดทุกโตครับไม่มีกักครับ บ่มีกัก ลงให้เบิดให้ได้เห็นกัน เลขบ่าวหน่องให้ต่องวดบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว เลขฝัน บ่าวหน่องกัน เอาลงให้เบิ่งแล้วจับลูกปิงปองว่าบ่าวหน่องฝันอิหยังบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคน ได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้าน มีกินบ่ขาดมือมีใส่ บ่ขาดมือมีเงินเข้ามาในบัญชี สู่มือสู่มือสู่มือ สุขสมหวังดังปรารถนา งวดที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ